เอาละโอกาสบรรจบเสียทีนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Cannon Girl นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าผมคิดว่าผมจะหาเวลามารีวิวมานานแล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่มีเวลามารีวิวสักทีจนกระทั่งมันปรากฏตัวมาอยู่ใน Hall of Heroes นะครับอ่ารอบนี้ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ Hall of Heroes รอบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นอ่าเจ้าตัว Cannon Girl ธาตุแสงนะครับ ก็อ่า Cannon Girl ธาตุแสงนะ จริงๆก็ตัวเป็นตัวหนึ่งที่แบบผมได้มาสักระยะเวลาหนึ่งเราก็เห็นใน community นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆมาถามว่าไอ้ตัวนี้มันแบบมันเป็นแสงมืดที่มันน่าปั้นไหมอะไรอย่างนี้นะอ่าก็ต้องบอกก่อนว่าอ่าเป็น monster ที่ถ้าเกิดว่ามีใจรักก็เล่นสนุกสนุกได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูในทั้งมุมที่ทำเป็นตัว damage แล้วก็มุมที่เอาไปเล่นเป็นแนวแนวแบบแท้งๆอะไรอย่างนี้นะครับในใน RTA กันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับตัวที่จะแจกในรอบนี้นะ อันนี้ผมก็ปั้นแล้วก็อัพ skill เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ดองมานานแสนนาน <laughs> ไม่ได้รีวิวสักทีไม่ไม่สบโอกาสสักทีนะครับ รอบนี้ได้แล้วนะฮะ ก็เอมิลี่นะครับผมหรือว่าน้อง Cannon Girl ธาตุแสงนะครับอ่าก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัว Cannon Girl เนี่ยเป็น monster ที่ใช้กับ artifact ที่มีการตีแบบหลายๆฮิตเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คืออย่างเช่นนี่นะฮะอ่าถ้าแต่ละท่าจะเป็นการโจมตีหลายๆฮิตทั้งนั้นเลยนะครับอ่าเจ้า Leader Skill นะของน้องเอมิลี่นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม Attack Power ให้กับ monster ทุกตัว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับใช้ได้กับทุกที่นะครับ อันต่อไปนะครับ Fatal Armor Bullet นะ skill ท่าที่สามนะครับก็เป็นการโจมตีศัตรูด้วยปืนนะครับผมอ่าแล้วก็จะยิงออกไป หนึ่ง นัดแรกก่อนนะยิงจรวดออกไป หนึ่ง นัดนะครับแล้วนัดแรกเนี่ยจะมีผลในการดูด Attack Bar เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ในแต่ละเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสที่จะติด stun หนึ่ง turn สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าท่านี้เต็ม activation จะบวกขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่า activation ของ stun ค่อนข้างน้อย แต่ว่าท่านี้เป็นท่าที่ถ้าเกิดว่าดูด attack bar ได้ก็จะสามารถต่อ turn ให้กับเจ้าตัว Emily ได้ด้วยนะครับ อ่าก็ทีนี้ท่าต่อไปนะครับท่านี้จะเป็นการตีอันนี้ท่านี้สองฮิตนะครับแล้วก็เป็นท่าเปิดที่ดีเลยล่ะนะครับท่าที่สองท่า Wide Shot นะท่านี้เป็นท่าที่ดีมากของพวกตระกูล Cannon Girl ทั้งหลายนะท่านี้เป็นการยิงศัตรูทั้งหมดเนี่ยนะครับแปดครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดเกราะแตกใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละฮิตด้วยนะทำให้เกิดเกราะแตกสอง turn เลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ายิงอัดเข้าไปเหลือแค่เป้าเดียวเนี่ยคือเกราะแตกแล้วยิงอัดต่อเข้าไปอีกแปดฮิตเนี่ยตายตาเหลือกเลยนะครับท่านี้ยิงรัวมากๆนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพ skill เต็มนะครับ activation หรือโอกาสการเกิดเนี่ยก็จะบวกเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็แปดฮิตนะครับแล้วท่านี้ถ้าอัพเต็มเนี่ย cooldown เหลือสาม turn ด้วยผมว่าท่านี้เป็นท่าเกราะแตกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะของตระกูล monster ต่างๆนะครับเป็นท่าสองด้วยนะ cooldown ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แบบว่ายาวอะไรแป๊บเดียวสาม turn นะครับท่าที่ หนึ่ง นี่ก็ถือว่าเด็ดอยู่นะครับท่าไฟนะครับก็เป็นการยิงศัตรู สาม ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสมี activation rate นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการลด attack bar สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย คือถ้าเกิดว่ายิงไป สาม นัดนะครับผมแล้วติด activation สาม รอบเลย ก็คือจะมีโอกาสลด attack bar ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะอยู่อยู่นะฮะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าของ Cloud Girl เจ๋งกว่านะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็อ่าตัว stat พื้นฐานนะฮะก็เอมิลี่นะครับเป็น monster สาย attack นะ เอช พี อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ Attack อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยอ่าเจ็ดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ Defense หกร้อยสี่ Defense ก็ถือว่าไม่แย่นะ speed ต้นถือว่าสวยเลยอยู่ที่ ร้อย ร้อยสาม นะครับก็เดี๋ยวอันนี้เป็น rune ทดสอบเดี๋ยวเราจะลองเอามาคลิปกันใน Arena ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอา replay ของ RTA มาให้ดูกันด้วยนะสำหรับเอมิลี่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าเอมิลี่เนี่ยตระกูลพวก Cannon Girl ทั้งหลายเนี่ยถ้าเป็นธาตุแสงนะครับจริงๆแล้วอ่ะในตระกูลอ่า Cannon Girl ห้าธาตุเนี่ยธาตุมืดมันดีอยู่ที่ที่สุดอยู่แล้วล่ะนะครับในการใช้ในหลาย ๆ รูปแบบนะฮะก็ธาตุแสงเนี่ยก็ถ้าตัวที่เป็น ห้า ดาวรองลงมาอีกตัวนึงคือธาตุลมใช่ไหมอ่าก็สามารถที่จะของธาตุแสงเนี่ยสามารถเก็บไว้ หนึ่ง ตัว แนะนำว่าถ้าเกิดว่าไปลง Hall of Hero เนี่ยเก็บไว้ หนึ่ง ตัวแน่ๆนะครับเผื่อจะเอาไว้ปั้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะลองเล่นสนุกๆก็ลองดูตัวคลิปนี้แล้วก็ลองไปต่อยอดดูว่าจะใช้ rune เป็นอะไรยังไงนะครับอ่าก็เก็บไว้หนึ่งตัวแน่นอนนะอย่าเอาไปทิ้งไหนนะข้อดีของตัวที่เป็นธาตุแสงก็คือว่ามันไม่มีการแบบเอ้ยแบบตีอ่าเสียเปรียบธาตุตีติดการซิ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับอ่าก็นี่ครับหลัง Awake นะก็ skill ท่านี้ Fatal Armor Bullet นะครับก็เพิ่มคุณสมบัตินะ อันนี้เดี๋ยวเราลองทำเป็น Rage ดูนะครับ ก็นี่ครับเป็น Rage Blade นะ <coughs> ก็เอาไว้เข้าทีมเปิดเลยนะครับ แล้วก็ยิงเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความอลังการของมันกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเอามาลองเล่นนะครับผมใน พี วี อ่าใน พี วี อี เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เอาละมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามา test skill กันดูก่อนกันละกันนะอ่าเดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาแบบตัวโล่งๆสักตัวหนึ่งมานะ แล้วเราก็ลองยิงกันดูนะครับว่าเฮ้ยมันหนักหน่วงมันรุนแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราขอโล่เนื้อหนึ่งอัตราสินะครับ ขอโล่เนื้อหนึ่งอัตรานะครับ โล่เนื้อของเราวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับแหมพีอาร์คลมนั่นเองนะฮะแล้วก็ test กันนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเอมิลี่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ น้องเอมิลี่นะนี่ฮะน้องเอมิลี่นะครับ เราต้องการทีมอ่า safety ไหมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลุยกันอย่างนี้เลยนะ ไป ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปไต่ rank กันดูนะครับ เอาละเนี่ยสำหรับ Fatal Bullet นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากท่าแรกก่อน ท่าแรกก็จะลด Attack Bar แล้วฮิตที่ สอง ก็จะมีโอกาสทำให้ติด stun ได้ด้วยนะครับ อ่าเอาละอันนี้ก็เห็นไหมฮะจะลด Attack Bar แล้วก็ดู Attack Bar มาทำให้ได้ turn ต่อเลยนะครับ แล้วก็ Wild Shot อย่างนี้นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าเห็นไหมฮะ ก็มีโอกาสในการลด Attack Bar ด้วยนะครับ แต่อันนี้ Activation ไม่ติดเลยนะ เห็นไหมอันนี้ติดยากอยู่นะ ติดยากอยู่นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมฮะ อันนี้ติดยากอยู่นะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะว่า เนี่ย ถ้าถ้ามันขึ้นแดงๆมา หรือว่าขึ้น red มาแปลว่าติด activation นะครับ อาจจะยิง Fatal Armor Bullet เข้าไปนะครับปึ๊บ อ่า อันนี้ไม่ติดนะฮะ ฮิตที่สองทำให้ stun ได้นะครับ แล้วเราก็จะยิงลองยิง Wild Shot ดู ตืด เห็นไหมฮะ รัวมาก Wild Shot นี่คืออ่าถือว่าเป็นท่าที่รุนแรงมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบติดเกราะแตกแล้วยิงเป้าเดียวเนี่ยคือแหลกสลายหายไปได้เลยนะครับอ่านี่ฮะผม Wild Shot นะ เดี๋ยวลองลองลองกันดูนะครับปื๊ดเห็นไหมฮะแปดฮิตนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ ไม่น้อยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองอันนี้ก็คือลด attack bar นะครับ แล้วก็ทีที่สองมีโอกาส stun สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห พี อาร์ นี่ดุจัดจริงๆนะ นี่ครับ Wild Shot ตืดเห็นไหมฮะ หลายฮิตมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นใช้กับ artifact ที่แบบเอ้ยโจมตีแรงตาม speed โจมตีแรงตาม Attack โจมตีแรงตาม เอช พี อะไรเงี้ยแต่ว่าแรงตาม Attack เนี่ยน่าจะคุ้มกับตัวนี้มากที่สุดนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองเอามาเล่นไต่กันดูนะครับใน Arena นะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆไต่กันดูนะ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนทีมนี้เป็นน้องเอมิลี่นั่นเองนะฮะ มาปุ๊บโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ damage ที่เอมิลี่ทำได้นะครับเอาละครับปุ๊บอ่าแล้วก็เปิดมาอย่างนี้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ ใช้ skill สามเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะยิงใส่ตัวสำคัญอ่ะเดี๋ยวเรายิงใส่วูฟก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราจะลด Attack Bar ของของตัวไหนที่มันส่งผลกับเกมเยอะอันนี้ก่อนก็ได้นะอ่ะชันดรานะครับ ปึ้งหมื่นเก้านี่คือแบบว่าเน้นเน้น damage ล้วนๆเลยนะครับ ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Wild Shot นะครับ ตึ๊ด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 นี่ฮะ โอ้โห ก็ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็หลังจากที่น้องได้ turn ไปใช่ไหมครับ น้องก็จะสามารถที่จะแบบกลับมายิงท่าอื่นๆได้อีกด้วยนะครับแต่ผมขอรีนิดนึงก็แล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเราลองเอาเอมิลี่มาเล่นในแบบอย่างนี้ดูหน่อยซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ว่าจะทำ damage ได้สะใจไหมนะอ่าเรามา Inter Server Battle กันเลยนะครับปุ๊บมาแล้วก็นี่ครับเกราะแตกนะ แล้วก็เอาเอมิลี่ยิงก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวยิงใส่นี่ก่อนก็แล้วกันนะปึ๊บปึ้งปังโหหายเลยนะฮะ ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ใช้งานได้ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้นะสำหรับเอมิลี่นะฮะเดี๋ยวเราจะลองเอาท่าสองดู Wild Shot ยิงอัดเข้าไปเรื่อยๆนะแปดฮิตก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แล้วอันนี้ก็การันตี critical ไปได้เลยนะครับ อ่าก็ถือว่าทำเป็น damage ก็เล่นสนุกพอใช้ได้สำหรับสำหรับเอมิลี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใน World Arena กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดว่าปั้นใน World Arena แล้วเนี่ยเล่นเป็นแนวแนวแบบเอ๊ะ tank tank กึ่งๆ ใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับอ่าผมก็ทำเป็นแบบเป็น tanky เลยนะครับเนื่องด้วยเอมิลี่เป็นสาย Attack เองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือว่าจะใช้ความสามารถจากตัว Artifact ในการเพิ่ม Damage ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่า เอช พี ต้นของเอมิลี่เนี่ยมันน้อย มันอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบทำให้แบบ rune พวก เอช พี เปอร์เซ็นต์ต่างๆ อาจจะใส่ผลให้ได้ไม่มากนักนะครับผม รวมถึง Defense ด้วยนะ เนี่ยฮะ ก็จะเน้น Artifact นะครับ ก็เป็นไปได้ก็คือแบบว่าอยากให้แบบว่าเนี่ยเป็น additional damage นะครับ ตามพวกแบบ speed ตามอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า ก็มาลองกันดู อันนี้ทำเป็น stun นะ stun ก็จะเป็นรูปแบบของการป่วนเกมนะครับ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถแบบเอ้ยติดแบบสตอง stun นู่นนี่นั่น ขยับตัวยาก นะครับ เพราะว่าท่าของน้องเนี่ยก็คือว่าจะเป็นท่าที่เป็น เอ่อ เอ โอ อี ด้วยก็คือเป็นท่าศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ rune stun ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งด้วยนะฮะ นี่ เกมนี้ก็จะมีการใช้อันดูอัดด้วยนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าหยุดแวมไพร์ไฟก่อนนะฮะ แล้วก็ Fatal Bullet นะครับ ยิงลด Attack Bar แล้วก็ทำ stun ด้วยนะครับ แต่เกมนี้น้องจะขยับยากนิดนึงนะ นี่ทำเป็นแบบเป็น tanking นะครับ ก็คือแทงให้ตายยากสักนิดหนึ่ง อ่าฝั่งโน้นก็จะมี Oracle น้ำนะครับ คอยที่เพิ่มเลือดตลอดเวลาด้วยนะฮะ นี่แล้วก็ลด Attack Bar นะครับแวมไพร์ไฟสวนกลับมาก็ไม่ได้หวั่นใจอะไรเท่าไหร่นะอ่าก็ค่อยๆอัดเข้าไปนะฮะ น้องเอมิลี่ก็นอนมึนเลยนะครับ ปึ๊บ Overpower กลับไปนะฮะแล้วค่อยๆเจาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บ เนี่ยคือเอมิลี่เนี่ยก็คือตอนจังหวะเปิดเนี่ยมันก็เป็นตัวที่มันต้องพึ่งพาตัวเปิดในระดับหนึ่งที่แบบลบพวกปีกพวกอะไรออกนะฮะเนี่ย Wild Shot เห็นไหมฮะ Wild Shot เนี่ยทำให้เห็นผลของเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าจะเห็นว่าฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับก็จะติดก่อแตกเกือบทั้งทีมเลยนะครับปึ๊บนี่ก็อัดทำ damage เข้าไปแล้วนะครับ ก็เอมิลี่ก็บอกลาละเกมนี้นะที่เหลือก็คืออ่าเป็นเพื่อนๆในทีมช่วยทำเกมนะครับ อันต่อไปเจอกับ Power นะครับ ก็ด้วยความเป็นธาตุแสงแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เล่นได้ค่อนข้างจะหลายแบบอยู่ทีเดียวนะปึ๊บหา boost ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเริ่มมาเปิดด้วยการ buff อ่าเพิ่ม Attack Bar และเพิ่ม buff speed อ่า buff Attack นะครับ แล้วก็ปั่นเลยนะฮะนี่ Fatal Bullet นี่ฮะเห็นไหมดูดของ Panda นะครับผมแล้วก็ทำการกระจาย damage ช็อตที่ สอง ออกแล้วทำ stun ได้ สอง ตัวนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ผมคิดว่าตัวที่มันมี skill แบบแบบนี้ <laughs> ที่มันแบบว่ามันแบบมันเปิดมาปุ๊บใช่ไหมฝั่งศัตรูแบบว่าโดนลบ buff ออกแล้วก็ทำเกม ซี ซี มันๆได้เนี่ยมันยังมีอีกหลายตัวแหละนะครับ น้องอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับหลายๆตัวนะอ่ะอย่างเช่นแบบอ่ะอย่างเช่นแบบลิก้าอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งแบบว่ามันออกมานี่มันแทบจะเกมมันแทบจะพังไปเลย แต่อันนี้เรียกได้ว่ายังมีโอกาสให้ศัตรูได้กลับตัว <laughs> กลับมาพลิกเกมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ่าเรามาดูครับเจอกับดอสนะฮะอันนี้นะก็เป็นห้องซ้อมนะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ เอาละปึ๊กอ่ะแล้วเราก็จะใช้โอเคเอาละครับทำการดู attack bar นะฮะปึ๊ก โอเค แล้วยังไงต่อเอ่ยอ่านี่ครับ แล้วก็ ทำการลด attack bar ครับหนึ่งสองสามนะครับ Fatal Bullet อ่าอันนี้ก็ทำให้อันนี้ stun สามตัวค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ Wild Shot ต่อเห็นไหมเนี่ยก็คือการทำ Wild Shot กับ stun เนี่ยมันก็ทำให้แบบไอ้ผลการติดอ่าพวก stun อะไรต่างๆเนี่ยคือมันเป็น skill ศาสตร์ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นในการติด stun ในแต่ละฮิตด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็แบบค่อยๆกดลงไปนะครับ Impulse กันยิงอัดเข้าไป แล้วก็ทำการแบบเอ้ยเนี่ยไล่กดอ่าเจ้าตัวมาชานะครับ เนี่ยปุ๊บ passing time นะนะครับ แล้วก็นี่ฮะ impulse กันยิงอัดเข้าไป ไฟนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ใช้ soul stone ไปสองอันละนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บมาชาไปก่อนนะ โชคดีว่าติด stun นะครับ อ่ามา Mark of Brush Tip ค่อยๆไปปุ๊บเกาะไปเรื่อย นี่ฮะแล้วก็ระเบิด stun เข้าไปนะครับ น่าเสียดายที่แบบว่าติดไม่ลด Attack Bar นะ อืมโอ้เกือบตายแล้ว <laughs> ลุ้นแล้วนะฮะตอนนี้นะ เอมิลี่ร้องแล้วนะครับ ใกล้ตายแล้ว อ่า แล้วก็นี่ครับลด Attack Bar ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแฮก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็นี่แหละครับ อ่า รีวิวของน้องเอมิลี่นั่นเองนะครับ ก็เอมิลี่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน Hall of Heroes นะ ก็อยากให้ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ เก็บอ่าให้ได้ครบทั้งหมดผ่านทุกชั้นนะครับ แล้วก็ให้เก็บเอมิลี่ไว้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะ ก็จะบอกได้เลยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเอมิลี่ก็ยังไม่ค่อยเชียร์นัก แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบว่าอยากจะได้แบบเอ้ยตัวเอามาเล่นทดลองดูสนุกสนุกหรือขาดตัวทำเกราะแตกอะไรอย่างเงี้ยเอมิลี่ก็พอทำได้ก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอ่าก็ยังเชียร์ให้แบบเอ้ยเก็บไว้แบบ up skill ตัวอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอ่า ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดว่ายิ่งมี cannon มืดอย่างเงี้ย <laughs> ก็น่าจะเอา up skill ให้แต่เก็บไว้หนึ่งตัวนะครับ เก็บไว้หนึ่งตัวนะเผื่อวันดีคืนดี buff ขึ้นมาแล้วน้องเอมิลี่ขึ้นมาเฉิดฉายก็ยังน่าสนใจนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะแนะนำแนวทางต่างๆ ให้เพิ่มไปต่อยอดได้นะครับ ใช้ rune อะไรก็ได้นะ ก็ rune ที่แนะนำก็จะเป็นนะครับผมเป็น Stun Will นะครับ หรือว่า อี เอ็กซ์ Will ก็ได้นะครับ ใช้ Artifact ที่มีผลของการทำพวก Multi Hit ต่างๆนะแบบนับตามฮิตเพิ่มจำนวนเข้าไป ตีแรงตาม speed ตีแรงตาม เอช พี ตีแรงตาม Def ตีแรงตาม Attack นะครับ ก็สำคัญมากนะ ก็มานะครับสำหรับรีวิวของ Emily นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมด้วยเรามีนี่ด้วยนะครับ ผม Super Thanks นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กดสนับสนุน Super Super Thanks เดี๋ยวผมจะนำชื่อมาประกาศในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย